มันเป็นยังไงติ่งแตกมันเป็นยังไง ผู้ใหญ่บ้านเขาเจอใครก็วิ่งดราม่าซะทุกเรื่อง อ้างแต่ให้เขาคิดถึงลูกถึงลูกถึงลูก อันคือบทวงลูกสาวเจ้าของได้ละ มาทวงไฟอดีตลูกเคยได้จังใด เจ้าเป็นแม่ยายเด้อ เออ ค่อยเป็นแม่ยานะคะ ในเมื่อมันพ้นผ่านมาแล้วนะ ชีวิตนะเขาขาดกันแล้ว เออ ลูกสาวเจ้าก็ได้ผัวใหม่แล้ว สิมาโอดมาควรสิให้พอนะทำแต่เพื่อลูก อยู่อย่างเดียวได้สั่งใด ไปคบผู้ใดไปหาผู้ใดก็บนนึกถึงลูกเนาะ สงสารลูกเนาะ เอาลูกขึ้นมาอ้างลูกว่าเป็นหัวใจของเขานะ แยกแยะให้ออกว่านั่นคืองานนั่นคือเพื่อน เนาะ เออ ลูกคือส่วนลูก ปัญหาลูกและ เอ่อ ปัญหาระหว่างแม่และพ่อ มันก็ยังค้างคากันอยู่นะ สิเอาแต่ใจเจ้าของกับไปจัดการลูกสาวเจ้าของให้เรียบร้อยแม่ บอกเลยว่าเออ นะ วันเสาร์อาทิตย์แบ่งไปให้พ่อแด ให้พ่อเขามาฮับบ่อยๆหลานจะได้มีความสุข เออ ดึงมันไว้สิได้บ่ไปหาผู้อื่น บอกลูกสาวเจ้าของสั้นแม่ เออ ก็อย่างว่าติ่งแตกเดือด ว่าที่ทางแม่ยายนะคะ มาเจอกันหน่อยสิ กับแม่ยานะ เอ่อ อดีตแม่ยา <laughs> ที่ภาคภูมิใจกับลูกชายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เจริญรุ่งเรืองบางโครงการซื้อบ้านใหม่ก็เข้ามาฟาดว่าเจ๊ไปกินข้าวกับหมู่เนาะ อืม สาวเบสนะคะกระทวง เออ ไปรับหลาน อ่า เอาก็ว่า อืม เนาะ ไปเปิดโกดังใหม่เพื่อซ่อมงาน โอ้ย อืม นะ ก็ ก็ย้ำเขาอีก อือหือ เกิดมาชีวิตนี้คือสิด้อยคักเนาะเจ้าเนาะ แข่งเทียบเขาบ่ได้ก็เลยวีดวีนแทนไปแค่นั้นล่ะเด้อ ประสาท